สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้ อยู่กันหลังร้านนะครับ พามาดูบรรยากาศ วัสดุก่อสร้างนะครับ อยู่หลังร้านนะครับนี่ อันนี้ก็จะแฉะหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ อันนี้ครับก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับนี่ ก็ อันนี้ก็พามาชมรถเข็นปูนนะครับนี่ นี่นะครับ รถเข็นปูนนะครับโอ้ยไม่ใช่นี่ อันนี้รถขนเสานะครับผม พูดผิดครับ อันนี้ทำใหม่ครับหมดเกือบ 3,000 นะครับเนี่ย อันนี้ลองขนแล้วครับ รู้สึกว่ามันยังไม่โอเคนะครับ เราต้องดัดแปลงใหม่นะครับ เพราะว่า มันรู้สึกว่ามันจะเกะกะ นะครับ เหล็กมันเยอะไปครับ นี่ต้องตัดออกครับ เดี๋ยวจะตัดเหล็กออกนะครับนี่ เพราะว่ามันดู มันยังไงไม่รู้ พอดีคนทำเขาบอกว่าให้มันกระดกได้ครับ แต่มันเกะกะนะครับนี่ มันต้องเป็นพื้นเรียบ ไปเลยนะครับรถขนเสานะครับ อันนี้ก็ ค่าแรงเขา1,100นะครับ ผมไม่มีเวลาทำนะครับ ก็หมดไปอยู่ที่ 2,000 กว่าบาทนะครับ เหล็กเรานะครับ ไม่เป็นไร แล้วก็มีรอกยกเสานะครับนี่ อันนี้คือของเล่นใหม่นะครับ ไว้ให้คนงาน ยกเสานะครับ เวลารถเครนไม่อยู่นะครับ ก็ใช้ตัวนี้ยกใส่รถนี้นะครับนี่ เราก็ต้องเอาสอดไปอย่างนี้ก่อนนะครับไปตามแบบนี้ครับ แล้วเราก็ใช้รอกยกนะครับผม แล้วเราก็สอดเข้าปุ๊บ แล้วก็ ขนเสาไปนู่นไปวางไว้เป็นระเบียบทางนู้นนะครับ ก็คือจะได้ แบ่งเบาภาระนะครับ แล้วก็ คนงานไม่เหนื่อยนะครับ ไม่ต้องยกใช้รอกยกนะครับ ทุ่นแรงได้เยอะนะครับ อันนี้รอกอยู่ที่ตัน5นะครับ ตอนนี้ 1,200 บาทนะครับ สั่งซื้อในเน็ตนะครับนี่ แจ๋วครับผม อันนี้ทำเอง เหล็กเส้นเดียวครับ นิ้วครึ่ง เหล็กแป๊บนิ้วครึ่งนะครับนี่ อันนี้ผมเชื่อมเองครับ ตาแดงเลยนะครับนี่ ไม่เคยเชื่อมนานนะครับ ก็เลยลองเชื่อมดูนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ยกเสาได้ อันนี้ลองแล้วนะครับ เดี๋ยววันหลังจะทำคลิปให้ดูใหม่ มันยังไม่มีเสาครับ พอดี คนงานหยุด งานศพนะครับ ก็เลย ยังไม่ได้เทเสานะ แต่ลองยกดูแล้วแหละนะครับ ใช้ได้นะครับ ต้นทุนอยู่ที่ อันนี้ 450 บาทนะครับเหล็กเส้นหนึ่งนะครับ ตัวหนานะครับผมเส้นเดียวใช้ได้เลย นะครับเราตัดต่อ ความยาว ความกว้างให้มันกว้างกว่ารถเข็นนิดนึงนะครับให้มันรถเข็นมันลอดเข้าได้นะครับผม ส่วนความสูงอยู่ที่1.60 เมตรหรือ1.70 เมตรนะครับกำลังพอดีครับเรายกสบายครับ ความสูงอยู่ที่1.60 เมตรถึง1.70 เมตรแล้วแต่นะครับแล้วแต่ แต่ถ้ามันต่ำไปมันก็จะลากเงียบ นี่ครับมันก็จะลาก แต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว มันเป็นเรื่องปกติเพราะว่ารอกมันยาวนะครับโซ่มันยาว แต่ตามจริงเขาก็เอาประมาณนี้ครับให้มันยกขึ้นรถเข็นได้มันก็ โอเคนะครับ ส่วนตัวนี้ช่างมันปล่อยอย่างนี้เลยครับ อันนี้นะครับคือ ช่วยทุ่นแรงได้เยอะนะครับนี่ อันนี้ทำเองนะครับนี่ทำเองเชื่อมเองเลยอันนี้จ้างเขาครับผม อันนี้จ้างเขาครับเพราะว่าให้เขาไปซื้อล้อมาด้วยนะครับผมไม่มีล้อ ให้เขาทำเลยยกให้เขาทำ1,000นะครับ ค่าแรงไม่เป็นไร อันนี้ก็ทำเอง ไม่ต้องเสียตังค์นะครับทำเองเหล็กเรามีนะครับเรามีเหล็ก เราก็สั่งทางเน็ตมานะครับ เดี๋ยวผมสั่งมาอีกตัวหนึ่งครับจะไปไว้ยก ทางนู้นนะครับเพราะว่า มันต้องใช้ เสาใหญ่เวลานั้นยกหลายๆต้นนะครับรวมกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่จะ ทำตามหรือจะ ทำแบบใหม่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ ใครมีไอเดียใหม่ๆก็แชร์ให้ดูด้วยนะครับ ผมก็ ทำ ในสไตล์ของผมนะครับ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ ก็เราเพิ่งเปิดร้านเริ่มทำนะครับเราก็ลองผิดลองถูกไปก่อนนะครับ อันนี้หน้าฝนมันก็จะประมาณนี้นะครับหน้าฝน เรายังไม่มีหลังคายังไม่มีโดมนะครับ อนาคตไม่แน่ครับอนาคตก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ อาจจะ มีเงิน ตั้งเสาทำโครง ทำร่มทำอะไรให้คนงานได้เทเสาสะดวกสบายนะครับนี่ เอาอย่างนี้ไปก่อนนะครับเสามันแห้งเร็วนะครับโดนแดดนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้ก็หน้าฝนก็ต้อง ลำบากหน่อยนี่ผมก็ เอารถแมคโครมาปรับเพราะว่ามันแฉะครับตรงนี้ มันแฉะมากเลยนะครับมันเป็นแอ่งนะครับตรงนี้ ก็เลยใช้หินลูบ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  เดี๋ยวพอมันแห้งปุ๊บมันก็จะแข็งนะครับ หินกับดินมันเจอกันมันก็จะแข็งครับ เกิดปฏิกิริยาทำให้มันจับกันนะครับ หินกับดินเหนียวครับนี่ ของชอบเลยครับนี่ ให้มันแห้งก่อนนะครับถ้ามันแห้งปุ๊บมันก็จะแข็งโป๊ะเลยครับ ต่อไปฝนตกมาก็ไม่เป็นไรนะครับ มันเป็นหินคลุกดินนะครับ หินคลุกดินเหนียวด้วยนะ ตรงนี้นะ เราก็ต้องเผื่อมันสไลด์ลงเลยแล้วก็ใส่หินไป ให้รถวิ่งมาเอาเสาได้สะดวกนะครับ เวลานั้น นะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเราถมที่ใหม่มันยังไม่อยู่ตัวนะครับ ตอนนี้ทรายก็เริ่มเยอะแล้ว หินก็เริ่มเยอะนะครับ แต่พื้นที่ยังแคบนะครับ เราก็กักตุนไว้เท่าที่เราจำเป็นครับ เผื่อช่วงหน้าฝนมันอาจจะลงไม่ได้นะครับรถทรายก็ ช่วงเวลามีเวลาก็ให้เขาเอามาไว้ให้นะครับ อันนี้ก็ได้เป็นประมาณ10พ่วงแล้วนะครับนี่10พ่วงนะครับ สวยครับทราย ถ้าหน้าฝนนี่ มันจะขาดทุนเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาชั่งเป็นน้ำหนักนะครับ เขาวิ่งมาก็ต้องเผื่อน้ำด้วยนะครับ แต่ช่วงจังหวะเราซื้อตอนมันแห้งๆนะครับ เราจะได้เปรียบนะครับทราย เขาจะใส่มาได้เยอะนะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะครับ ใครที่ยังไม่รู้ ถ้าทรายเปียกได้น้อยแน่นอนครับ เทลงมากองอ้อยหนึ่งนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลงอีกสัก10พ่วงนะครับ ตุนไว้นะครับ หน้าฝนนะครับ ครับบรรยากาศโอเค นี่ก็ให้ดูประมาณนี้นะครับนี่ บรรยากาศกำลังดีนะครับนี่ โอ้ถ้ามีกระท่อม สัก กระท่อมหนึ่งครับ นั่ง ชิวๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับผม ครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ